อนันโยคาวาจอ์ทั้งหลาย <c oughs> สำหรับคืนนี้ก็มาซักซ้อมกันเรื่อง,ของเขาไม่โสดาบันต่อไปคือการที่จะปฏิบัติเข้าถึงความเป็นประสดาบันนั้นก็ได้กล่าวมาแล้วว่าถ้าหากว่าเป็นมีสายของรพระท่านพุทธจริตอันนี้เป็นของไม่ยาก พราะเป็นความเข้าใจง่ายๆเป็นได้เพียงบอกว่าท่านจงมีความพอใจเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในประธรรมเคารพในประสงค์โดยเหตุผลไม่ใช่แต่สักแต่ว่าจะยอมรับนับถือด้วยอธิโมกข์ศรัทธาใครเขาบอกว่าดีก็ดีตามเขาไม่ได้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาแบบนี้ใช้ไม่ได้ นายก็บอกว่าถ้าพระพุทธเจ้าดีดียังไงเรามานั่งพิจารณาความดีของท่านดู <c oughs> นั้นดีจริงตามนั้นไหมถ้าดีจริงตามนั้นเราก็ยอมรับนับถือสำหรับพระธรรมสำหรับพระสงฆ์เสีลงเช่นเดียวกันใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาสำหรับท่านที่มีพุทธเจริตจิตประกอบด้วยความเฉลียวฉลาดท่านบนนี้ไม่ต้องอธิบายมาก นี่สำหรับท่านที่มีใจิอื่นเราก็ต้องคุยกันมากสักหน่อยเ <c oughs> <c oughs> ออทั้งนี้ไม่ได้โทษว่าท่านทั้งหลายจะเป็นคนโง่ความจริงถ้าว่าท่านทั้งหลายโง่จริงๆท่านก็ไม่ยอมเข้ามาปฏิบัติแล้ท,ทำคำสั่งสอนขขงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความจริงพวกท่านก็เป็นคนฉลาดอยู่แล้วแต่ถ้าว่า อาจจะฉลาดไม่ละเอียดพอก็ได้ที่ต้องพูดมากอย่างนี้ก็กันเข้าไว้ไม่ใช่อยากคิดว่าพอพูดไห้ฟังท่านอังไหลไม่เข้าใจที่พูดอย่างนี้เป็นเพียงกันไวเผื่อว่าท่านจะไม่เข้าใจเมื่อท่านหลายผู้รับฟังเข้าใจกันมาแล้วก็ต้องขออภัยด้วยคิดว่าเป็นการช่วยสงเคราะห์บ,บุคคลที่ยังไม่เข้าใจ ตอนนี้มาถึงด้นในด้านการปฏิบัติถึงความดีของจิตเพื่อจะเข้าถึงความเป็นมัสโดาบันก็มีจุดหนึ่งที่เรียกว่ามักแปดมักแปลว่าห้นทางมักคท่นมากว่ามีองแปดคือว่าองค์เป็นเครื่องตัดรู้เข้าถึงความดี ทางที่เป็นการเข้าถึงความดีมีแปดอย่างหนึ่งได้แก่สัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบคำว่าเห็นชอบในที่นี้เรียกว่าเห็นอริยสัจสี่ได้แก่เห็นว่าการเกิดมันเป็นทุกข์และสิ่งที่จะทำให้เราเป็นทุกข์สีก็ได้แก่เป็นกได้กับตัณหาคือความทยานอยาก าเราจะดับทุกข์เสียได้เราก็ต้องดับตัญหามัดับทุกข์ได้แล้วกิิยาที่จะพึงเข้าดับทุกข์ให้ได้ก็ได้จะมรรคได้แก่ศินสมาธิปัญญา <c oughs> นี่ท่านว่าว่าอย่างนี้รู้สึกว่าจะสูงเกินไปสำหรับท่านที่ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปฏิมรรคประสดาปฏิผลสำหรับพระโสดาปฏิผล ผมมีความเข้าใจว่าสม,มาธิิตัวนี้เป็นตัวปัญญาที่เรียกว่าปัญญาเห็นชอบก็หมายความว่าใช้ปัญญาพิจารณาคุณพระรัตนตรัยทั้งสามระการพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าพิจารณาความดีของพระธรรมพิจารณาความดีของพระอริยสงฆ์ว่าท่านดีจริงไหม แล้วก็มาพิจารณาคำสอนตอนหนึ่งที่เรียกกันว่าสกายทิฐิที่พระพุทธศาสาบังเข้าถึงจุดอ่อนและการนึกเรื่องความตายเป็นอารมณ์คิดว่าที่พระพุทธเจ้าวกล่าวว่าความตายเป็นของเที่ยงชีวิตเป็นของไม่เที่ยงอันนี้จริงไหมสมาธิใช้ตัวปัญญาตัวนี้เข้าพิจารณาแล้วก็เห็นว่า ความตายมันเป็นของเที่ยงจริงๆชีวิตของคนไม่เที่ยงเพราะมันมีความเสื่อมแล้วก็มีการสลายตัวไปในสุดถ้าชีวิตมันเที่ยงความตายมันก็ต้องไม่เที่ยงถ้าคนเกิดมาแล้วไม่รู้จักตายสักอย่างเดียวท่านเจ้าความตายมาจากไหนแต่ได้ว่าที่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าคนและสัตว์เกิดท่ารตายหมดเท่านั้น เราก็จะเห็นได้ว่าคนที่เกิดมาก่อนหน้าเราเท่าไรตายไปไม่ไม่เหลือแล้วปูปูยญญ่าตาทวดญาติผู้ใหญ,ญ่ของเราและบคุคคลที่มีความสําคัญในประวัติศาสตร์เราได้ยินกันได้ชื่อแล้วก็มีส่วนใหญ่แม้แต่ชื่อก็ไม่ปรากฏเป็นว่าท่านนหลายเหล่านั้นตายหมดตายแม้แต่ร่างกายก็ตายชื่อก็ตาย นี่ถ้าเราใช้ปัญญาตัวนี้รเราเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวจริงเราก็มีความไม่ประมาทในชีวิตมีจิตคิดอยู่ว่าถ้าเราจะตายก็ต้องตายอย่างคนดีเมื่ออยู่อยู่อย่างคนดีคือคนมีศีลมีธรรม <c oughs> เป็นคนมีพรมีหารสีย่อมเป็นที่รักของบุคคลและสัตว์ทั่วไป เมื่อเวลาเราอยู่เราก็มีความสบายใจเพราะเรามีมิตรมากมีเพื่อนมากเมื่อความสุขใจในสมัยที่มีชีวิตมีอยู่ตายไปแล้วแล้วก็มีความสุขเมื่อจิตใจเมื่อเป็นมนุษย์มันเป็นความสุขไปไหนมีแต่คนรักคนเมตตาคนสงสารมีแต่เพื่อนหาศัตรูไม่ได้จิตใจก็มีความสุข อันนี้เมื่อถ้าหากว่าตายไปแล้วไอ้ใจดวงนี้นะมันไปสู่พบสู่ชาติถ้ามันสุขไปจากโลกนี้ตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนมันก็สุขเพราะมันก็แบกความสุขไปด้วยนี่สัมมาทิฏฐิตัวนี้จึงมีปัญญาเข้าประหัตประหารโลภค,ความโลภเห็นว่าความโลภก,การยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นเป็นปัจจัยให้เกิดโทษคือมีศัตรปมีศัตรู ละตัวนี้เสียหันหน้ามาให้ทานแทนให้ทานการสงเคราะห์เป็นปัจจัยเกิดความสุขคือมีเพื่อนมากมีคนรักมากและเราก็เห็นโทษของความโกรธความเจ็บบาดว่ามันเป็นของไม่ดีสู้เราเจริญพรม,มีหารสี่จิตใจชุ่มชื่นไม่ได้เรามีความสุข ถ้าเราก็ไม่เมาในชีวิตโดยที่เราจะคิดว่าทรัพย์สมัติทั้งหลายทั้งหมดที่มันมีอยู่มันจะต้องอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยไม่เป็นเช่นนั้นความจริงเรากับมันต้องพัดพร่าจากกันแน่ถ้ามันไม่พัดกับเราในในสมัยที่มีชีวิตอยู่มันก็พัดกับเราในสมัยที่เราตายไปแล้ว ยังไงยังไงมันกับเราก็ต้องตายจากกันต้องพัดพรายจากกันนี่จัดว่าเป็นสมาธิติตัวตนที่องสมเด็จพระทศพลกล่าวว่าท่านดีเข้าถึงความเป็นปรสนดาบันได้ต้องทรงอารมณ์นี้เป็นอันดับแกรกหนึ่งโดยการดีสองสมาสังกปะท่านกานล่าวว่าดมรีชอบ คือถ้าอธิบายไปว่าดําริจะออกจากกรรม,มาคุณหนึ่งดําริในอันที่จะไม่พยาบามหนึ่งดําริในอันที่จะไม่เบียดเบียนหนึ่งอันนี้ตรงชัดคําว่าดําริมาเรื่งความคิดเราคิดไว้เสมอว่ากรรมมาคุณเป็นโทษ คำคำว่ากามคุณนี้ไม่ได้หมายถึงว่าการเสพกามในฐานะระหว่างสตรีกับผู้ชายผู้โดยกับสตรีเสมอไปคำว่าการระวาความใครอยากจะได้น่นอยากจะได้นีอยากจะได้นั่นอยากจะมีสามีอยากจะมีพัญยาอยากจะมีบุตรไอตัวอยากอยากแบบนี้นี่มันสร้างความทุกข์ยากมากเท่าไรเหนื่อยมากเท่านั้น เพราะยต้องตะเกียรแต่กายหาสิ่งที่เราอยากมาให้ได้นนก็เลยคิดว่าถ้าเราจะปล่อยให้มันอยากแบบนี้ตลอดไปเราก็จะมีแต่ความทุกข์เราก็ลดความอยากคืออยากจำกัดอยากหามาได้ด้วยสัมมาชีวะและต่างกำลังไม่ทะเยอะทะยานก้าวไกลเกินไปมีทุนอยู่ร้อยบาท ถ้าไปเริ่มำดำมีิกิจการงานแสนบาทมันก็หนักอยู่แล้วก็พิจารณาก่อนว่าสิ่งใดถ้ามันไม่เกินมีสายของเราไม่ทําใจให้ลำบากไม่ตะเกียร์ตะกายมากเกินไปเราปฏิบัติตามนั้นได้น้อยใช้น้อยแต่ก็มีความสุขใจ <c oughs> ไม่ต้องไปห่วงใยว่าเจ้าหนี้จะมาทวงมาถามจะถูกฟ้องล่องล้มละล,ลายใจก็เป็นสุข อันหนึ่งท่านบอกว่าดัมฤตในอันที่จะไม่พยาบาทถือไม่จองล้างจองผนันคิดว่าการพยาบาทการจองล้างจองผนันมันเป็นภัยสร้างความร้าร้อนให้เกิดขึ้นกับจิตเพราะอะไรเพราะคนนี้เราคิดจะฆ่าจะทําร้ายเขาเนี่ยเขายังไม่ทันจะรู้ตัวตเมื่อกณนที่เราคิดอยากจะฆ่าเขาอยากจะทำร้ายเขาใจเริ่มไม่สบายแล้ว บางทีก็กินไม่พอได้นอนไม่่อหลับเพราะความโกรธความเยียมบาทมันเผาใจเห็น<ม>ว่าเราจะวางแผนแบบไหนจริงจะทำร้ายเขาได้หรือกล่นกล้เขาวินาศไปได้ใจมันไม่เป็นสุขกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่ความจริงบุคคลที่เขากําลังถูกเราคิดว่าจะทาร้ายเขายังไม่รู้เขายังมีความอุ่นหนาะเขามีความสุขกายสุขใจรื่นเริงบันเทิงใจ แต่เราเองกับเกิดความไม่สบายใจเกิดความร้อนใจไม่สบายใจขึ้นมาความเร้าร้อนมันก็เผาใจถ้าว่าเราไปทำร้ายเขาได้จริงๆเราจะปลอดภัยหรือมันก็ไม่แน่เมื่อบุคคลนั้นเขาถูกฆ่าตายก็าญาติของเขายังมีเพื่อนของเขายังมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายยังมีคงจะไม่ปล่อยให้เราลอยลอยนวนไป ไปยยังมีความสุขนี่เป็นอนุว่าความโกรธความยำบาดเป็นปันจจัยเกิดศัตรูเป็นแนวทางนำมาซึ่งความเร่าร้อนเราไม่ต้องการเมื่อเราไม่ต้องการเราก็เข้าไปหันเข้าไปใช้พรหมาหารสี่แทนเป็นการบรรเทาความพยาบาทนี่ข้อต่อไป่า้บอกว่าลเรมิในอันที่จะไม่เบียดเบียน เราคิดไม่เสมอว่าขึ้นชื่อว่าการเบียดเบยงเขามันเป็นของไม่ดีสู้เรามาคิดการช่วยสงเคราะห์ดีกว่าเบียดเบยงเขาเป็นการสร้างศัตรูสร้างความเ้าร้อนถ้าเราสงเคราะห์เขาเราก็มีความสุขเราเป็นที่รักเขาคนที่คด้รับการสงเคราะห์เราก็มีความสมบายกายมสมบายใจ จะไปที่ไหนก็มีความสุขมีเพื่อนมากหาศัตรูไม่ได้นี่เป็นอันว่าความดีอันนี้เราต้องทำข้อ,อดีสามต้งกล่าวว่าสัมมาวาจาเจนจาชอบเว้นจากวาจีทุจริตสิบเลยการคือไม่กล่าวคำามสาวาดได้แก่วาจาที่ไม่จริงไม่ใช่วาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกัน ไม่ใช่วาจาหยาบคายที่เป็นเครื่องเสื่เินใจไม่ใช่วจาจาที่ไร้ประโยชน์คือพูดแล้วไม่มีประโยชน์ที่เรียกว่าเพ้อเจ้อเหลวไหลอันนี้ถ้าเราทำได้ก็เป็นบใจของความสุขใจพย่อมเป็นที่ที่รักของผู้คนผู้สนดับก็ดีสีได้กล่าวว่าสมากิมันตะทำการงานชอบคือเว้นจากการทุจริต ได้าการทุจริตทางกายเพราะโกงงานเขาเขาใช้ทํางานหนึ่งวันแล้วใช้ก็ะให้ใช้แรงงานว่าเธอต้องทําวันละสามกิโลทําน้ําหนักให้ได้แล้วก็โกงแรงงานได้ทําไม่ถึงบ้างเยวทุจริตทางกายแต่ก่อนนี่กายเยทุจริตใจมันก็ทุจริตก่อนเพราะใจมันสั่ง แล้วก็ไม่กล่าววาจาที่ไร้ความจริงคือทุจริตทางวาจาถ้าจะพูดกันจริงๆก็เรียกว่าการงานที่เราทําทุกอย่างจงเป็นการงานที่ไม่มีโทษถ้าเป็นลูกจ้างเขาก็ทํางานตามที่ผู้บังคับบัญชาสั่งนายจ้างสั่งให้ทําอย่างไหนถ้าไม่เกินความสามารถเราทำํทำทานั้น ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเงินเดือนของที่เราจะรับเขาให้เต็มงานเราก็ทํางานของเราให้เต็มเขาต้องถือว่างานชิ้นนั้นเป็นงานของเราไม่ใช่งานขอคนในจ้างทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราจะได้เงินค่าจ้างเพราะการทํางานเลยบริการเงนงการงานที่ชอบกระไม้ความเกีกงงานทุกอย่างที่เราจะสร้างมันขึ้น ต้องทำแปะเพศที่ว่าไม่เป็นการเบียดเบียนตนและเบียดเบียนบุคคลอื่นการเบียดเบียนตนมองยากถ้าเบียดเบียนคนอื่นก็แล้วกันคืออย่าลุกที่อย่าลุกทางจะโกงเงินอย่าโกงทองเขาจะทำการทุจริตคิดไม่ชอบการงานที่เราเราทำจงอย่าเอาชีวิตของบุคคลอื่นมาเข้ามาเลี้ยงชีวิตเรา อย่าก่โมยทรัพย์สินของบุคคลอื่นมาเอามาเป็นทรัพย์สินของเราและก็จงอย่าใช้ความรักนอกประเภทที่เรียกว่ายื้อย่างทําลายความรักของบุคคลอื่นคนรักของบุคคลอื่นอย่าใช้วาจาเป็นเหตุทําลายความสุขของบุคคลอื่นเพื่อประโยชน์ส่วนตัวอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เรียกว่าการงานชอบ มันก็ไปลงกับไปสัมมาวายามะเขาอีกมันก็ต้องเนื่องถึงกันตอนนี้มักที่ห้าท,ท่านบอกว่าสัมมาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบคือเลี้ยงชีวค์คือต้อบอกว่าเว้นจากการเลี้ยงชีวิตในทางที่ผิดบแบบไหนแล้วมันถึงจะผิดก็บบแบบที่เราหาความสุขใส่ตัวเราแต่ว่าเอาความทุกข์ไปให้คนอื่น แบบไหนก็ได้แบบฆ่าสัตว์มาเลี้ยงตัวโมเมบอกว่าสัตว์เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์นี่ตั้งกันขึ้นมาเองทางนั้นถ้าสัตว์ทุกตัวมันก็ต้องการเกิดมาไปอาหารของมนุษย์เวลาเห็นมนุษย์เข้ามันก็ต้องวิ่งมาหาให้กินมัน นี่ความจริงสัตวท์ทุกประเภทก็มีความรักชีวิตขณะที่เราจะเข้าไปจับมันมันวิ่งหนีถ้าเราคิดอย่างนั้นว่าสัตว์เป็นอาหารของบุคคลก็ผิดอย่างนี้ที่ว่าเลี้ยงชีวิตในทางที่ไม่ชอบนี่การ,รป,ประกอบชีวะประกอบกิจการงานเพื่อส่งชีวิตยอยู่ให้เป็นบรีความซื่อสัต์จจริตไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดประเพณีไม่ผิดกฎหมาย รวมทั้งสีรายการนี้ต้องปฏิบัติให้ครบถ้วนแต่อย่าหากินดูก่อนว่าน,นี่ละเมิดศินหรือเปล่าถ้าเป็นการละเมิดศินเราไม่ทำถ้าไม่ละเมิดศินเป็นการละเมิกดกฎหมายหรือเปล่าถ้าเป็นการละเมิดกฎหมายเราไม่ทำถ้าก็ไม่ละเมิกดกฎหมายแต่ว่าละเมิดประเพณีหรือเปล่าถ้าละเมิดประเพณีเราก็ไม่ทำ ถ้าไมล่ละเมิดประเพณีขัดต่อพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่าถ้าขัดจะกลับพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก laughter, ็ไม่ประกอบทำแปลเจนิทีเียกว่าไม่ขัดต่อศีลไม่ขัดต่อธรรมไม่ขัดต่อกฎหมายของบ้านเมืองและก็ไม่ขัดต่อประเพณีนิยม อย่างนี้เรียกว่าสัมมาชีวะเรียชีวิตชอบนี่สำหรับมรรคที่หกรีกว่าสัมมาวายามะมีความเพียรชอบเรียงความเพียรละความชั่วประพฤติความดีเพราะในแก่เพียรคิดไว้เสมอว่าเราจะต้องตายก่อนจะตายเมื่อเราเป็นคนก็ต้องเป็นคนดี เมื่อเป็นผีเราก็จะต้องเป็นผีดีคนดีก็คือมีความเคารพในคุณพระรัตนตรยัยมีศีลห้าบริสุทธิ์แล้วก็มีการให้ทานเป็นปกติไม่เบียดเบียนกับคนอื่นไม่เมาในชีวิตจริงเกินไปนี่อย่างนี้เรียกว่ามีความเพียรชอบเหียรต่อสู้กับอุปสรรคทุกอย่างที่จะขัดขวางในระหว่างที่เราทำความดี เราเพียนแบบไหนเป็นพระเป็นเนก็ดูพระธรรมวินัยครบถ้วนดักษาสัจธรรมคือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจา้าเกิดมีอธิศินสิขามีศินบริสุทธิ์ยิ่งอธิจิตสิขาทรงสมาธิให้ทรงตัวอธิปัญญาสิขาใช้ปัญญาพิจรารณาท่านให้รู้เท่าตามความเป็นจริงของกันหา้าไม่มัวเมาคันหา้าเป็นสำคัญ อย่างนี้เรียกว่ามีความเพียรชอบนีกมักที่จะเต้นกล่าวว่าสัมมาสติระลึกชอบในแบบท่านบอกระลึกถึงมหาสติปัฏธานนีแต่นี้เราพูดกันเรื่องพระโสดาบันแล้วก็นึกไว้เสมอว่าหนึ่งเราจะต้องมีความตายแน่ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงความตายไปได้ สองเราคิดถึงความดีข้างว่าปรัตตนัไตร้งชสามรายการคือพระพุทธรัตนะธรรมรัตรนะและสังฆรัตนะเนื่อ,อว่าพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติแป็นุสติเดงสามรายการในสามเ,มาร,ามเรานึกถึงศินธุสิขาบทกำหนดไว้ว่าเราจะไม่ยอมละเมิดสินใดขาดตามหลักการของพระโสดาบัน สมาสมาธิตั้งใจไว้ชอบนี่หมายความว่าตั้งใจไว้ว่าอารมณ์ใดที่องค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสันดาสมาสมเุทธเจ้าทรงสอนในแนวทางที่บุคคลจยเข้าถึงความเป็นประสดาบันอารมณ์นั้นจะไม่ยอมให้คาดจากจิตของเราใช,าชา้ใช้จิตคิดพิจารณาไว้เสม,มอแลมัดระวังไว้เสม,มอ มีอะไรบ้างล่ะหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์สองนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์นึกถึงสีในบริสุทธิ์ <c oughs> และก็นึกถึงอุปสมานุสติกนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ว่าความเกิดเป็นทุกอย่างนี้เราไม่มีความต้องการความเกิดมันอีก คือว่าความเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายสําหรับเราต่อไปขึ้นชื่อว่าความเกิดเพื่อแก่ความเกิดเพื่อความป่วยไข้ไม่สบายความเกิดเพื่อการพัดพลาดจากของรักของชอบใจเกิดมาเพื่อตายจะไม่มีสําหรับเราอารมณ์ของเราตั้งไว้โดยเฉพาะอย่างเดียวคือพระนิพพานนี่แหละบรรดาท่านประโยคานาจรทั้งหลาย ทำมาิมบายเพื่อประสวดาบันแต่ว่ากันไปว่ากันมาก็เลี้ยวลงจุดสามจุดคือมรณา,านุสติกรมฐานพุทธานุสติกรมาฐานธรรม,มานุสติกรมาฐานสังขานุสติกรมฐานศีลานุสติกรมฐานจาคานุสติกรมฐานและก็อุปสมานุสติกรมฐานเพียงเท่านี้แต่ว่าบรรดาแต่พุทธบริษัททรงได้ท่านก็เป็นประโสดดาบัน สำหรับวันนี้มองดูดวลาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลาหมดสิกแล้วการที่จะพูดกันแต่ความจริงพูดมากเกินไปก็ไร้ประโยชน์จำไม่ได้ขอให้บรรดาพระโยคาวจารทั้งหลายพยายามทรงกำลังใจไว้ในลักษณะของมรรคแบบเริการให้ทรงอยู่ในกำลังจิตของท่านตลอดกาลตลอดสมัย ผลที่ท่านจะพึงได้นั่นก็คืออริยมรรยผลตามที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาทรงแนะนำไว้และต่อที่นี้ไปขอามันดาทุกท่านทรงกําลังใจให้เป็นปกติจะนั่งอยู่ในลักษณะไหนก็ได้จะนอนอยู่ในลักษณะไหนก็ได้หรือจะเดินจงกรมก็ได้ เดินจงกรมก,ก็คิดไปตามนี้หรือว,ว่าจะยืนเฉยๆก็ได้ตามอัตยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดีท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายคืนวันนี้ก็จะขอพูดอันนี้บายการที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็นมโสดาบันต่อไปตากว่าบรรดาท่านรโยคาวาจรทั้งหลาย ที่มีอารมณ์เข้าถึงแล้วก็ต้องขอประทานอภัยด้วยตอนนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเพื่อบุคคลที่ยังเข้าไม่ถึงเป็นสำคัญสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดจุดที่สำคัญที่สุดที่บรรดาพระโยคาววจรทงลายจะต้องสามารถทรงให้ได้ ถ้าทรงไม่ได้ในจุดนี้การเป็นมโสโดาบันไม่มีทางบอกได้เลยบอกว่าไม่มีทางที่พูดกัรวันนี้ก็ได้แก่บารมีสิบเพื่อบารมีสิบอย่างแต่ก็จงอย่าลืมว่าการพูดวันนี้เป็นการพูดถึงบารมีของมรสโสดาบันเท่านั้น ไม่ใช่บารมีของพระอาหารหันต์นี่ก็ต้องว่ากันไปตามขั้นมีบางทีหลายๆท่านถามว่าบารมีสิบน่ะสามารถจะทรงได้ไหมก็สันทิสะบอกว่าไม่ไหวชาตินี้ทัางชาติไม่สามารถจะทรงบารมีสิบได้ตอนนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่ทราบว่าคำว่าบารมีมันแปลว่าอะไร สำหรับคำว่าบารมีนี่แปลว่ากำลังใจความจริงบารมีท่านแปลว่าเต็มนี่ตอนนี้ก็เคยไปเจ้งเขามาแล้วเจ้งใครเจ้งพระอาจารย์พระอาจารย์ใหญ่ท่านถามว่าคำว่าเต็มหมายความว่ายังไงเอาอะไรเข้ามาเต็ม เด่นอย่างท่านนบารมีถ้าต้องการจะให้ให้เต็มโลกจะไปขน,นของที่ไหนมาให้เต็มโลกหรือว่าจะให้เต็มความปรารถนาของผู้รับทำยังไงมันถึงจะเต็มให้อย่างนี้เท่านี้แกก็อเอาเท่านนู้นให้เท่านนู้นแกอเอาเท่านั้นให้อย่างนี้แล้วแกก็อยากได้อย่างนูน้นแล้วก็อยากได้อย่างนั้นความอยากไม่มีที่สิ้นสุด ในเมื่อเราให้ให้เขาเต็มความปรารถนาไม่ได้ก็ชื่อว่าเราให้ไม่เต็มเป็นอันว่าทานบาร,รมีอย่างเดียวก็หาทางคำว่าเต็มไม่ได้นี่ถ้าจะแปลว่าเต็มเฉยๆฉยมันก็อย่างนั้นนี่ท่านบอกว่าบาร,รมีนี่ถ้าจะพูดให้ตรงตามความเป็นจริงก็ต้องแปลว่ากำลังใจคือกำลังใจของเราทรงอยู่ในระดับนั้นตลอดเวลา ในการศึกษาเพื่อความเป็นประโสดาบันทั้งนี้คำบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอย่าลืมว่าตมาพูดหนีพูดตามตำราขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสอนและจงอย่าถือว่าคำสอนทั้งหมดเป็นคำสอนของอาตมา จงถือว่าคำสอนนี้เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแตเพียงอาตมาเรียนมาแล้วก็มาเล่าสู่ให้ท่านฟังมาบอกให้ท่านฟังแล้วก็จงอย่าทึกทักว่าอาตมาเป็นพระอริยเจ้าที่จะยุ่งกันใหญ่จงสร้างความเข้าใจเพียงว่าอาตมาเป็นเพื่อนที่รักของท่านก็แล้วกัน ต่างคนต่างเราก็รักความดีด้วยกันแต่ว่าความดีที่เราทำนั้นจะดีมากดีน้อยอก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเราก็ไม่สามารถจะดัดแปลงแก้ไขได้เป็นนั้นว่าจงเข้าใจไว้ว่าตามาจะพูดอะไรไปก็ตามจงอย่าคิดว่าตามาเป็นพระอริยเจ้า ขอจงทำความมาความรู้สึกว่าอย่างเดียวว่านี่เป็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสอนไว้เพื่อยังปฏิบัติธของเราให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจา้าแล้วก็ไม่ต้องมาย้อนถามว่าถ้าไม่เป็นพระอริยเจ้าสอนได้ยังไงก็บอกแล้วบอแนะนำกันไปตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาท่านแนะนำมา ท่านว่ามาอย่างนี้อาตมาก็ว่าไปอย่างนั้นก็หมดเรื่องกันไป